สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่วงครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยทำเพื่อเรียนรู้และนำผลการเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงครับเพื่อจะได้แบ่งปันประสบการณ์และเป็นช่องทางในการแสวงหาความรู้กับทุกๆท่านอีกช่องทางหนึ่งครับ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาครูได้แบ่งปันประสบการณ์กับเพื่อนๆเกี่ยวกับการ ดูแลชวนชมผ่านไปหลายคลิป มีเพื่อนๆบอกว่าอยากจะให้ครูได้อัปเดตอยากจะติดตามว่าชวนชมที่ครูให้การฟื้นฟูเขานั้นเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะครับวันนี้ครับครูจะได้นำมาให้ชมนะครับไปดูกันเลยครับว่าแต่ละต้นนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างครับไปดูทางนู้นเลยครับ เริ่มจากต้นนี้เลยนะครับต้นนี้ครูได้นำเสนอไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับนี่ติดป้ายเอาไว้ด้วยจากอาการที่ปล่อยปละละเลยทิ้งไว้นานตอนนี้ก็ใบออกหมดแล้ว ยี่สิบ เมษายนนะวันนี้ก็ประมาณ หนึ่ง เดือนเศษๆนะครับแล้วก็ต้นที่สองเดี๋ยวไปดูต้นที่สองกันครับ อ่าแล้วมาดูต้นนี้ครับต้นที่สองที่ครูได้ยกรากของเขาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนตอนนี้ออกดอกแล้วบังเอิญช่วงนั้นยังไม่ตัดช่อนี้นะครับก็เลยออกดอกซะแล้วนะอันนี้เป็นสูตรดินของเขาเองเลยนะครับดินของเขาเองมาปรับปรุงแล้วก็ไปดูต้นที่สามทางนู้นครับ ต้นที่สามนะครับต้นถัดมาคือต้นนี้นะครับที่ที่มาทำ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ อันนี้ต้นนี้ได้เดือนพอดีก็ออกใบแล้วเดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ย้อนให้ดูอีกทีนึงว่าแต่ละต้นนั้นแต่เดิมนั้นมีสภาพเป็นอย่างไรนะครับ ต้นที่สามแล้วก็ต้นที่สี่อยู่ทาง อ่าต้นที่สี่คือต้นนี้นี่ครับต้นที่สี่คือต้นนี้นะครับ เอ่อ ทำไว้เมื่อ สิบเจ็ด พฤษภานี่เองนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับนี่ก็แตกยอดแล้ว แตกแล้วทุกต้นแล้วครับนี่เนาะ จบคงจำกันได้นะครับ อันต่อต้นต่อไปเดี๋ยวไปดูนะครับทางนู้นเลยครับ อ่าครับอันนี้ต้นที่ห้าที่ทำไว้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภานี่เองเพิ่งจะได้สัปดาห์เดียวเองนะครับก็แตกยอดแล้วนะมาดูซะนี่ นี่ครับแตกยอดแล้ว นะครับนี่แตกตุ่มเล็กๆแล้วเห็นไหมเอ่ย โอ้มันไม่โฟกัส นี่เลยอ่านี่ครับ แตกยอดแล้วเล็กๆนี่ นะโอเคก็อยู่ในสภาพเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนต้นอื่นๆนั้น ไม่ได้ทำให้ดูหลายๆต้นนี่ต้นนี้แตกยอดหมดแล้วทุกต้นนะครับต้นเล็กต้นน้อยแตกยอดหมดแล้วอ่า พาชมเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว ต้นนี้เอ่อออกดอกแล้วอันนี้คือต้นที่สองเมื่อกี้ไม่ทันได้ให้ดูเนาะ เลี้ยงยอดเอาไว้ก็ได้ดูดอกแล้วนะครับอันนี้เป็นดอกสีชมพู นี่ครับต้นนี้ก็โขดใหญ่ แตกหมดแล้วนะ อันนี้ไม่ได้ทำให้ดูมีดอก อยู่แล้วนะครับในแต่ละต้น โอเคนะครับก็สบายใจหายห่วงได้เนาะแต่ละต้นที่ครูได้เอาเข้ามาดูแลฟื้นฟูนั้นตอนนี้สวยงามมากแล้วก็ทุกต้นแตกยอดกำลังแตกยอดเป็นไปได้อย่างดีเลยนะครับก็ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับฝากกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมสาระดีๆจากช่องครูครับ ช่องของครูยังมีเนื้อหาสาระอะไรดีๆอีกมากมายนะครับเกี่ยวกับการเกษตรพื้นฐานนะครับด้านบนนี้ เชิญเข้าไปชมได้นะครับส่วนด้านล่างน่าติดตามนะครับ คลิปหน้าครูจะนำเสนอในเรื่องอะไรติดตามครูไว้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ